ผู้ชายสามแบบที่ไม่มีวันทิ้งคุณ ถ้าคุณเจอผู้ชายสามแบบนี้นะคะ เท่ากับว่าคุณเจอโชคชิ้นใหญ่เข้ามาในชีวิต นอกจากจะการันตีว่าความรักของคุณจะยืดยาว แล้วที่สำคัญเขาจะรักคุณไปตลอด ไม่มีวันทิ้งคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งคือผู้ชายที่อารมณ์ดี ทำไมโค้ชเอมถึงพูดผู้ชายที่อารมณ์ดี คุณรู้ไหมคะเวลาที่คุณเจอผู้ชายอารมณ์ดีอะ ต่อให้ในชีวิตคุณจะเจอปัญหาที่ถาโถมเข้ามาก็แล้วแต่ ถ้าคุณเจอผู้ชายที่อารมณ์ดี เวลาคุณเจอเขา เขาจะใช้คำพูดนะคะ ปลอบใจคุณ หรือพูดคุยกับคุณ พูดง่ายๆคือเวลาที่คุณอยู่กับเขาอะ คุณจะยิ้มได้ คุณจะหัวเราะได้ เวลาที่คุณอยู่กับเขามันเหมือนกับพลังงานบวกอะ อันนี้คือผู้ชายที่อารมณ์ดี ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เขาจะทำให้คุณอยู่โหมดอารมณ์ดีตลอดค่ะ ข้อที่สองนะคะ ผู้ชายที่มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิต เป้าหมายชัดเจนในที่นี้คือการวาง step ของเขา เขารู้ว่าเขาจะทำอะไรอะไรอะไรในปีไหนๆ ในเดือนไหนๆ แล้วเขาก็จะทำตามเป้าหมายของเขานั่นเอง พูดง่ายๆคือเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้ว manage จัดการกับตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ผู้ชายแบบนี้นะคะ อยู่ด้วยแล้วชีวิตคุณจะพุ่งทะยานทันทีค่ะ ข้อที่สามนะคะ เป็นผู้ชายที่สนับสนุนคุณ ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ ที่คุณฝันอยากให้เป้าหมายในชีวิตคุณประสบความสำเร็จ เขาจะให้คำแนะนำคุณ ให้คำปรึกษาคุณ คอย support คุณ ไม่มีทางที่จะดับฝันคุณง่ายๆ ผู้ชายที่สนับสนุน support นะคะ อันนี้ถือว่าโชคดีที่สุดเลย ถ้าคุณเจอผู้ชายแบบนี้นะคะ
เห็นไหม
ว่าผู้ชายเหล่านี้ค่ะ ถ้าคุณเจอแล้วเหมือนโชคชิ้นใหญ่เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อทำให้ความรักคุณประสบความสำเร็จ แล้วทำให้เขาคลั่งรักคุณมากขึ้น เวลาคุณเจอคนดีๆแบบนี้ แล้วอยากทำให้เขาคลั่งรักคุณมากขึ้น หลงคุณตลอดไม่ว่าเวลาจะผ่านเนิ่นนานไปเท่าไหร่ โค้ชเอมมีหนังสือเสียงแนะนำนะคะ คือ The Secret of Love เป็นภาษาไทยคือคัมภีร์ลับทำให้เขาคลั่งรักคุณนะคะ เขาจะรักคุณไปตลอดนั่นเอง ใครสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ความรักของคุณจะเบ่งบานแน่นอนค่ะ